สวัสดีครับ ก็สวัสดีในช่วง ค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตข่าวสาร ของเชลซีกันนะครับ ก็มีข่าวของนักเตะ อยู่ประมาณ สองสาม คนนะครับ ในตอนนี้นะครับ รอสักครู่แล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ ยังไม่ค่อยมีข่าวอะไรมากมายนะครับ ข่าวที่ ค่อนข้างเป็นจริงมากมายนะครับ เอ่อ เพราะว่าเหมือนกับว่าช่วงนี้ ยังยังไปซื้อ หรือว่ายังจะไปขายใครเงี้ยก็ยัง ยังขายไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่า ติดเรื่องไวรัสอยู่นะครับ เอ่อตอนนี้มันมีข่าวของ โอลิวิเยชิรูด้วยนะครับ โอลิวิชิรูนี้ มีข่าวมาว่าตอนนี้ เอ่อจะต่อสัญญาใหม่นะครับ คือสโมสรเชลซีเนี่ย กำลังจะขยายสัญญาของเขานะครับ ออกไปจนถึง เดือนมิถุนายนสองพันยี่สิบเอ็ดครับ ก็คือ ประมาณปีหน้านะครับสำหรับชิรูนะ น่าจะได้อยู่ต่อนะครับ ก็ช่วงในก่อนหน้านี้ เขามีข่าวว่าเขาจะย้ายนะครับ เหมือนกับจะย้ายไปทาง น่าจะไปทางอิตาลีนะครับ อาจจะเป็นอินเตอร์หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ก็มีข่าวว่าจะย้ายแหละ แต่ก็เพิ่งจะมีข่าวมาครับว่า ว่าไม่ได้ย้ายนะ อืม แล้วแหล่งข่าวที่ออกมา ค่อนข้างน่าเชื่อเชื่อถือได้นะครับ ค่อนข้างน่าเชื่อถือเชื่อถือได้ทีเดียวแหละ ว่าจะไม่ย้ายนะครับ นี่แหละครับ ก็ถือว่าดีครับสำหรับชิรูนะ ถ้าถ้าได้อยู่ต่อนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่า เอ่อ ชิรูเนี่ย ก็ยังถือว่าเล่นได้ดีนะครับ แล้วก็ยังมีประโยชน์กับทีมอยู่นะครับ ส่วนกองหน้าที่ ฟอร์มดีๆเจ๋งๆของเราก็ยังไม่มีในตอนนี้นะครับ ของแทมมี่อับราฮัมเนี่ยก็ยัง ฟอร์มยังก็ถือยังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถึงว่าในช่วงแรกที่ว่า ฟอร์มอาจจะดีหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ยัง drop ๆลงไปอยู่นะครับ อืม นะครับ ก็คงคิดว่าจะเอาชิรูไว้ก่อนครับเพราะว่าเหมือนกับว่า ในตอนนี้ยังยัง ยังไม่สามารถที่จะซื้อกองมากองหน้าใหม่ได้นะครับ ข่าวกองหน้ารู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่มีเลยนะ ก็เหมือนกับมีข่าวแค่กองกลางแล้วก็ พวกปีกนะครับอย่าง คูตินโญ่พวกนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนกองหลังเนี่ย กองหลังนี่ยังไม่มีข่าวนะครับว่าจะซื้อใครนะครับตอนนี้กองหลัง นะ นะครับ ผมดูกลุ่มสักนิดนึงนะครับ เออมันมีข่าวของแทมมี่อับราฮัมด้วยนะครับว่า ตอนนี้เชลซีกำลังจะ กำลังทำทำเรื่องเจรจานะครับกับแทมมี่อับราฮัมเนี่ยจะขยายสัญญาเขาไปนะครับ ข่าวว่า สัญญาของเขาเนี่ยจะถูกขยายไปจนถึง ปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ แต่แต่ตอนนี้ก็ยัง ก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาใหม่นะครับอืม เดี๋ยวก็ต้องรอดู รอให้สถานการณ์ที่ประเทศอังกฤษมันดีก่อนนะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า ในตอนนี้ เออมันจะได้แข่งต่อหรือเปล่าสำหรับบอลบอลอังกฤษนะ อืม ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับรอให้สถานการณ์มันดีขึ้นก่อนนะครับอืม เดี๋ยวนะ อ๋อสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นะ สวัสดีน้องตาต้าเลยนะครับ คุณอดิเทพทัพทองนะครับบอกว่า มีข่าวว่าเชลซีสนใจโอบาเมยองนะครับอืม ผมก็เพิ่งดูข่าวมาเหมือนกันครับสำหรับโอบาเมยองนะ แต่ก็ดูว่าผมว่า โอกาส น่าจะ ผมว่าโอกาสน่าจะน้อยนะสำหรับโอบาเมยองนะ อืมมันมันก็ดูแล้วน่าจะเป็น เป็นเพียงแค่ข่าวเฉยๆอะนะครับ แต่ถ้าเกิดได้มาจริงๆก็คงจะดีนะครับสำหรับโอบาเมยองนะอืมกองหน้าก็ถือว่า ถือว่าเล่นดีๆแหละสำหรับโอบาเมยองนะครับ มีความเร็วดีนะครับ นะ เดี๋ยวนะครับ เอ่อมีคนถามมาด้วยนะครับว่ากองเต้เนี่ยจะถูกขายหรือเปล่านะครับ กองเต้เนี่ยตอนตอนแรกว่ามีข่าวกับทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับ แต่ก็เหมือนกับเขาให้ข่าวออกมาแล้วนะครับว่า เขา เอ่อยังรักที่รักเชลซีอยู่นะครับ ก็คงคิดว่าคงไม่ไม่ย้ายนะครับสำหรับ กองเต้นะนะครับ สำหรับคนที่ถามมานะครับ ก็คงจะอยู่ต่อไปนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะครับ สักครู่สักครู่นะครับ คุณสิงห์บลูนะครับบอกว่าขอบคุณครับกับข้อมูลอัปเดตด้วยครับอืมครับผม ก็ข่าวก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับในช่วงนี้นะ หัวข้อนะครับ ส่วน ในดีลของ ซานโชเนี่ยก็ยังไม่แน่นอนนะครับสำหรับซานโชนะ ที่มีข่าวกับเชลซีอยู่อ่ะ ก็เหมือนกับว่ายังมีทางด้านของแมนยู หรือว่าลิเวอร์พูลก็ต้องการตัวอยู่นะครับสำหรับซานโชนะ ผมก็เห็น เอ่อเพื่อนๆในกลุ่มคอมเมนต์กันเหมือนกันว่า ก็เหมือนกับอยากได้คูตินโญ่เอ้ยซานโชมาร่วมทีมนะครับ แต่ก็ยัง ดูเหมือนยังไม่แน่นอนแหละนะครับ ก็ค่าตัวน่าจะร้อยล้านขึ้นนะครับร้อยล้านปอนด์ร้อยล้านยูโรประมาณนี้แหละครับ ส่วนคูตินโญ่ก็ มีข่าว ค่อนข้างเยอะกับเชลซีนะแล้วก็มีคนหนุนหลัง ให้กลับมาเล่นที่อังกฤษนะครับ แล้วก็อยากให้กลับมาเล่นที่เชลซีด้วยนะครับ อืม นั่นแหละ อ๋อคนนี้บอกว่า พัชรพรนะครับบอกว่าใครทำรถพี่ครับอ๋อ ยังไม่รู้ตัวเลยครับว่าใครนะ สวัสดีครับ ครั้งนั้นไม่ลืมนะครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ เน้น นอกนั้นไม่มีข่าวอะไรมากมายนะครับสำหรับเชลซีนะในตอนนี้นะครับอืม คุณเกียรติยศนะครับบอกว่างานนี้ไม่แน่ครับ โอบาเมยองมามืดนะครับอืม ก็ไม่แน่ครับไม่แน่ข่าวมัน ผมว่าในโลกของฟุตบอลอ่ะมัน มันเป็นเป็นไปได้หมดนะครับ อืมทีมที่จะย้ายหรือว่า เอ่อจะไม่ย้ายอย่างเงี้ยนะครับอืมมีโอกาสเป็นไปได้ในโลกฟุตบอลนะครับ แต่ก็ แต่ก็ยังให้ ให้เราเสพข่าวกัน เอ่อ อันนี้หน่อยนะครับคือ อย่าเพิ่งไปเชื่อข่าวมากนะครับนะในตอนนี้นะ เพราะว่า รอดู ข่าวที่มันแบบ น่าเชื่อถือได้ดีกว่านะครับ ข่าวมาใหม่ๆก็ก็รอดูก่อนดีกว่านะครับ อ๋อขอข่าวโอบาหน่อยครับอืมโอบาก็ยังมีข่าวกับเชลซีอยู่นะครับว่าจะย้ายมาเชลซีนะ ว่าเชลซีสนใจนะครับอืมแต่ผมก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ดูข่าวนี้เท่าไหร่นะครับอืมเพิ่งเพิ่งผ่านๆเหมือนกันแหละนะครับ พวกแหล่งข่าวที่ มันน่าเชื่อถือได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ออกข่าวนี้มานะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้ค่อยพูดเรื่องโอบาเมยองเท่าไหร่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอ ฟุตบอลกลับมาเตะอีกครั้งน่ะก็ ยังไม่แน่ว่าจะเมื่อไหร่นะครับ คงต้องอีกนานนานเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ